โดยกราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหล้าสาวลาวคือเก่าคือเดิมเนาะ บ่ได้ไปทางใดดอกทุกคนเลยอยู่สวนคือเก่าเนี่ยข้างหลังก็คือสวนบักมูของเราเองเนาะ ถ้าหากว่าสาวหล้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ เพราะว่าสาวหล้าก็ยังบ่เก่งเรื่องการเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปพอปานใดเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ไปถ่ายทางใดเดะ โดยแบบโดนโดนเราจึงได้ถ่ายเทื่อหนึ่งมันก็สิแบบการเว้าการจาเราก็สิบ่คือเก่าแหน่ค่ะสิเว้าผิดพลาดประกาไอ้ผิดพลาดแหน่เนาะ แต่ก่อนเราสิไปรับไปชมไอ้สวนสาวหล้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหล้าเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ตอนนี้เราก็ <laughs> อยู่ในสวนเนี่ยเราสิพาทุกคนไปเบิ่งไอ้สวนบักโมเราเนาะ ไอ้สวนบักโมบักแตงเราว่ามันไปฮอดไสแล้วว่าซั้นเป็นจั่งใดเด้ว่าซั้นเนาะ เป็นหมากแล้วบ่เป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนเลาะเบิ่งสวนของเราเนาะ ไปกันเลย อันนี้ก็สิเป็นข้าหมักถั่วเราเนาะ ถั่วก็เป็นแบบข้างขึ้นสุดปานใดแหละ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เป็นหมากเทื่อเนาะ แบบว่ากำลังกำลังสิเป็นไอ้ดอกว่าซั่นซะ เนี่ย นี่ก็สิเป็นข้างหมักถั่วเราข้างหมักถั่วเราก็สิมีอยู่สองข้างเนาะ นี่ก็สิเป็นหมักถั่ว เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้างหมักแตง <laughs> ไอ้หมักแตงนะเรากินหมดแล้วล่ะทุกคนเลยบ่เหลือแล้วล่ะบ่ยังแล้วอันหมักแตงอะเนาะเหลือแต่แบบหมากครึกก๊อกแก๊กว่าซั่นนะเคราะแคะเละเนาะ เนี่ยกินหมดแล้ว ไอ้อันนี้สิเป็นหมักถั่วตั้งเนาะหมักถั่วตั้งเรากำลังสิเป็นหมากนี่กำลังสิเป็นหมากน้อยใกล้สิได้ตำแล้วว่าซั่นใกล้สิได้ตำหมักถั่วปิ้งเขียดแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนเลาะเบิ่งสวนบักโมเราเนาะว่าเป็นจั่งใดแล้วบักโมเราหลังจากที่เราถ่ายคลิปแต่โดนลงไปเนาะตอนกำลังสิเป็นหมากน้อยว่าซั่นซะ นี่ นี่ มันก็กำลังสิเป็นลายหมากอยู่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราสิพาไปคลองนั่นดีกว่า เฝ้าสวนทุกคนเลยไก่ ไก่เขา นี่นี่เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งหมักหมู นี่ มันใหญ่ได้ไร ใหญ่เติบแล้วแต่กะยังบ่ทันได้สุกเทื่อ เบิ่งในกล้องมันอาจสิบ่เห็นปานใดเนาะ เพราะว่าใบมันก็ยังหลายแหน่ แล้วก็หมากโมเรามันก็บ่หลายปานใด สมเหือสมแฮงปลูกอยู่ ภาพเราก็สิสั่นๆแหน่เนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ถือไม้กันสั่นมา เพราะว่าเราใช้มือจับเอามันก็สิเป็นภาพบ่นิ่งปานใด ไร่นี้หมากโมอาจสิบ่ใหญ่ปานใดเนาะไร่นี้ อีกไร่หนึ่งหมากใหญ่ ใกล้แล้ว ใกล้สิแบบใกล้สิได้เก็บได้อิหยังแล้ว อันนี้ก็เป็นไร่หมากแตงโม อันนี้ก็สิเป็นหมากแตงแควนตะลุก เดี๋ยวเราสิพาเบิ่งหมากแตงแควนตะลุกก่อน แตงแควนตะลุกนี่ก็ถือว่าหลายอยู่ได แต่บ่รู้ว่ามันสุกมันเป็นแบบใดเนาะ มื้อเช้านี้ปิดขึ้นไปหมากหนึ่งจ้ะ เห็นมันเหลือง หมากแตงแควนตะลุกเนี่ย เห็นมันเหลืองก็เออก็คิดว่ามันสุกเนาะ ปิดขึ้นไปจ้ะ <laughs> พอผ่าเข้ามาเบิ่ง เฮ้ย ยังบ่สุกเลย ยังแบบอันนี้อยู่เลย ยังดิบอยู่จ้ะ คิดว่าเพิ่นสุกเนาะ แตงแควนตะลุกนี่ก็หลายอยู่ นี่นี่มัน มันสิเหลืองแบบนี้แหละ อันที่เราปิดขึ้นมื้อเช้านี้ แต่ว่ามันสิเหลืองกว่านี้เนาะ อันนี้มันยังบ่ทันได้เหลืองคักซ้ำ มื้อเช้านี้มันเหลืองกว่านี้หน่อยหนึ่ง แต่ว่าปิดขึ้นไปแล้ว มันบ่สุก ยังแข็งแข็งเลย เทคเทค หมากแตงแควนตะลุกเขาก็หลายหมากอยู่ ผู้นั้นก็ผัก ผักเขาก็บ่ได้ช่อยแต่โดนน่ะ งามงามตอนเนี้ย ช่อยไปก็บ่เฮ็ดให้คั้นส้มก็กินบ่ไหวเนาะ เจ็บท้องว่า อันนี้สิเป็นอีกไร่หนึ่ง หมากโมคือกัน แต่ว่าไร่นี้มันสิบ่หลายส่ำไร่ตัวเทิงปานใดเนาะ แล้วก็แบบใบมันบังแหน่ มันสิอยู่ในไอ้กลางแบบทางใบมันหลายกว่าไร่นี่ มันสิบ่อยู่นอกปานใด เดี๋ยวสิพาทุกคนเบิ่งเลาะเบิ่งเนาะ หมากหมูประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าๆเนาะ เพราะว่าอยู่ทางไร่นี้แล้วก็ไร่นี้ไร่นี้แล้วก็ไร่ตัวเทิงนั่นน่ะ มันสามร้อยเก้าสิบปลายแล้ว แล้วก็มาขุดเอ้นี่เด้อันนิดๆๆหนีไปก็ประมาณสิบคุ้มนี่แหละแถวอันนี้ค่ะ หมากหมูค่ะ โตกำลังสิเป็นหมากก็มีเลยทุกคนเนี่ย กำลังเป็นหมากน้อยขึ้นใหม่ก็มี หมากใหญ่แล้วก็มีเนาะ มันก็สิเป็นแบบหมากน้อยหมากใหญ่ มันก็สิเป็นแบบซ้อนๆกันเนาะ เนี่ย อืม เขาเจ้าว่าเขาเจ้าฮ้องเบิดได้ไดนี่ได้ มื้อเช้านี้เราก็เอาแบบลงมาหาเพือง เอาเพืองมาฮองมันเนาะ เอาเพืองเอาถุงขี้เกียจมาฮอง แต่ว่าตัวนี้ <laughs> ข่อยลืมข่อยบ่เห็นว่าซั่นจ้ะ เนี่ย เราก็สิฮองแบบนี้เนาะ ตัวใดไอ้แบบว่าตัวตัวนี้มันสิใหญ่ตามดังเนาะ เราก็เลยได้เอาไอ้เพืองมาหาฮองตัวมันใหญ่ ตัวเมื่อก่อนเราก็เอาถุงเป็นถุงขี้เกียจฮองแบบนี้เนาะ เห็นเขาเจ้าแนะนำมาว่าซั่นจ้ะ ก็ตามเขาเจ้าไปหาถามเขา นี่หมากมันก็ใหญ่แน่แล้วล่ะ ใกล้สิสุกแล้ว มันสิอยู่ในไอ้ใบมันประมาณนี้ ต้องปืดหาจ้ะ สองหน่วย ใบลาย ของคนอื่นน่ะเขาอะ เขามาเห็นเนาะ เขามาเห็นเขาเจ้าก็ว่า โอ้ เครือลายเนาะ เครืองาม แต่หมากบ่หลาย เขาเจ้าว่า ไอ้ของข้อยหั้นเขา ของข้อยน่ะ อัน เครือบ่ได้งามเดะเขาว่า หมากหลายอยู่ แต่ของข้อย อื้อหือ เครือ เครืองามโพด หมากน้อย <laughs> เนี่ย อันนี้หมากใหญ่เลยทุกคนเนี่ย เฮาฮองถุงขี้เกียจใบเนาะ ใหญ่ไวเติบ เทคเบิ่ง มาหน่อย เห็นคนลงมาเพิ่นก็ลงมาตามเพิ่นก็ เมื่อก่อนน่ะ ตอนเราบ่ทันได้ฮองน่ะ ก็เลี้ยวไปก็บ่ได้เห็นหมากหมูเนาะ ตอนนี้เราฮองมันขึ้นไว้ มันก็สิแบบเลี้ยวไปก็เห็นหมากหมูแหน่ เพราะว่ามันก็สิสูงๆขึ้นเนี่ย มันก็สิมีหลายคนเนาะ ที่ถามว่าเป็นจั่งใดแล้วหมากหมูค่ะ เราก็ตอบให้บ่ได้เนาะ ว่าอ่ะ เดี๋ยวเราให้เบิ่งในคลิปเลยก็แล้วกัน มันก็สิมีหมากน้อยหมากใหญ่แบบไปแบบนี้แหละ เราก็ตอบให้หลายคนบ่ได้เนาะ เพราะว่าหมากหมูเราก็มีหมากน้อยแหน่หมากใหญ่แหน่หั้นนะ นั่นก็สิเป็นกระดุมน้ำเรา เพราะว่ามื้อวานนี้เราได้เปิดน้ำใช้แล้วเนาะ เราบ่ได้ถ่าย เราก็เลยมาถ่ายเอามื้อนี้ ผู้ดอกมะม่วงกะ มะม่วงก็กำลังสิเป็นหมากน้อยทุกคนเลย ถ้ามันเป็นแบบนี่นี่ส่ำสิกินเนาะมะม่วงนี่ก็เนาะ มันกำลังจ่อหมากน้อยๆน้อยๆน้อยๆ สิเป็นจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อ จั่งใดเราก็สิขอจบคลิปลงไปเพียงแต่ส่ำนี้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี